สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Utopia Origin เช่นเคย จาก อี พี ที่แล้วเนี่ย เราไปหากิ่งคริสตัลใช่ไหม เอามาทำเกราะแล้วก็จะเอามาทำโล่ของเรานะ ไม่ใช่โล่ดิ <laughs> มันคืออะไรนะดาบ เออ พวกดาบ พวกเคียวอันใหม่เนี่ย นี่ตัวแรกนี้เลย คือก่อนจะอัดคลิปเนี่ย ก็ลองไปสำรวจคร่าวๆ แล้วก็ไปหาแร่มาชุดหนึ่งแล้วนะคะ คือตอนนี้ก็ยังหลอมอยู่ในเตา ทีนี้คลิปนี้ก็เลยจะมาขุดแร่อีกชุดหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยขอตีอิมก่อน เพราะว่าออฟเหลือนิดเดียว เดี๋ยวเอาไปซ่อมที่ขุดไม่ได้ ตอนนี้มันก็เที่ยงคืนแล้วนะ เวลาในเกมนะคะ ตอนแรกอะโนว่ามันจะออกมาตอนเที่ยงคืน แต่ว่าในเกมมันเที่ยงคืนแล้วมันยังไม่ออกมาเลย พวกอิมยังไม่สปอนนะคะ น่าจะจำเวลาผิด รอตอนนี้รอ รอตีก่อนแล้วค่อยไปเกาะ แล้วก็อยากมาแจก location คร่าวๆเนาะ คือที่ไปสำรวจมาดูอะไปเจอมาทั้งหมดหกจุดนะคะ มันจะมีจุดหนึ่งที่เยอะมากๆ มันจะอยู่ข้างในเหมือนข้างในซากปรักหักพังอะ ตอนแรกไม่รู้ ทีนี้ลองเข้าไปดูว่ามันคืออะไร แล้วเห็นแบบเยอะมาก ไป เดินไป หาก่อน เมื่อไหร่จะเกิด คือมันมันคงไม่เกิดใกล้แถวหอคอยใช่ไหม ไม่มีเลย นั่นไง นั่นไง มันเห็นไกลๆ อยู่นู่นเลย เดินไปก่อน อือฮึเอาแต่ออฟนะ เดี๋ยวกระเป๋าหนัก เดี๋ยวต้องไปเอาแร่มาอีกชุดหนึ่ง อยากไปรอบเดียวแล้วก็ให้มันจบๆไปเลยนะคะ เพราะว่ามันทะเลลึกอะ <laughs> รู้สึกน่ากลัวไงไม่รู้ขนลุก แล้วตัวมอนในทะเลก็คือแบบ อืม เขาทำออกมาได้ดีจริงๆเกมนี้ อีกสักหน่อยละกัน เดี๋ยวไม่พอ อืม มาเป็นฝูงเลย เรียงกองรวมกันเงี้ย มี plan จะย้ายบ้านนะคะ ตอนนี้อยู่ Silver Moon Hills กะจะย้ายไปแถว โกวาเล่หรือว่าสักที่หนึ่งอะที่มันแบบใกล้ๆตลาดหน่อยอะคิดว่าเราจำเป็นต้องทำธุรกิจแถวนั้น ไปไปหาวาร์ปกันก่อน เอากดไม่ติด ติดละ เมื่อกี้กดไม่ติด แล้วดู ดูตัวเมื่อกี้ ตัวอะไร เหมือนปลากระเบน ตัวใหญ่สีดำ และซาวก็หลอนมากด้วยนะ วิสมบัติ ไม่เอาแล้วกัน ดูแล้วไม่น่าจะแลเท่าไหร่ ไปฟาร์มแร่ แร่ที่เรารัก กับภูเขาไฟสุดหรรษา แต่ตรงนี้มีคนไปเอาไปแล้วอะ เอาไปที่อื่นละ สมบัติ สักหน่อยละกัน อันนี้สีทองด้วย อยู่บนปลาดาว อะไรเอ่ย โครงกระดูก สี่อัน เออก็ยังดีเพราะเราต้องใช้ด้วย นี่ไง แร่ของเรา ตีพร้อมต้นไม้ รู้สึกขนลุกไหมคะ คือมีใครเล่นแล้วรู้สึกขนลุกบ้าง รู้สึกเหมือนกลัว รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก บางทีถ้าเกิดว่าเราเล่นไปนานๆนี่อาจจะแบบชินไปเองก็ได้ แต่ตอนเนี้ย ตอนที่กำลังเล่นอยู่เนี่ย รู้สึกขนลุกมาก กลัวแบบตัวอะไรโผล่มา เนี่ยเนี่ย เห็นปลาไหม ปลาที่มันแบบมาที่จออะ มาใกล้จอเราอะ บางตัวมันพุ่งอะ บางตัวมันพุ่งมาที่จอเลยอะ <laughs> ก็ตกใจ ไป รีบหา รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เกราะใหม่ก็อยากจะได้ แต่ทะเลก็ไม่อยากลง นะ ปู ปูสีฉวน คลิปที่แล้วก็โดนตี โดนตีคู่ด้วย ตีคู่ตายเลย หมดสติเป็นลม ต้องมาเก็บกู้ตัวเองอีก เอา สัตว์ขี่เรา รู้สึกว่ามัน control ยากมาก เวลาตีในน้ำเห็นไหม อืม ตีต่อ ไม่รู้จะกลัวไอตัวข้างๆ หรือว่ากลัวใต้ทะเลลึกดี แต่ก็น่ากลัวเหมือนกันตัวใหญ่ ตอนนี้ไม่รู้ว่า สัตว์เลี้ยงที่เขาเอาไว้ใช้ตีใช้ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย เขาใช้ตัวไหนกัน คือรู้สึกว่าตัว Ancient Alligator ของเราเนี่ยมันตัวใหญ่มาก เวลาเราจะตีไอ้พวกที่มันเป็นแบบพวกมอนอะ คือมันบังจอ <laughs> แล้วเวลาเราเดินมันติดด้วยอะ ก็เลยว่าเอออยากจะจับตัวใหม่สักหน่อย ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็แนะนำได้นะคะ ในน้ำก็ค่อยสว่างขึ้น น่าจะเช้าแล้ว นี่ตัว อืม เปลี่ยนดาบก่อน <laughs> ใช้ที่ขุดตี ดาเมจแค่หนึ่งเอง อือฮึ อืม สักที เก็บของมาด้วย จะบอกว่าตอนนี้แร่ของเราพร้อมแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ชุดที่สองแล้ว เอามาใส่เตาเรียบร้อย นี่เดินไม่ได้เลย คือหนักมาก <laughs> งง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง คือ ทำไมฝนมันตกในบ้าน คือฝนมันตกในบ้านใช่ไหม แก้ยังไง ออกมาข้างนอกละ กลับเข้าไปก็ยังเหมือนเดิม ทำไมฝนตกในบ้าน <laughs> ใครก็ได้บอกทีเกิดอะไรขึ้น มาดูบ่อยๆนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราใกล้ถึงฝันแล้ว เก็บมาเลย เตรียมพร้อม พร้อมทำเกราะมาก และความพยายามของเรา ก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว อดใจไม่ไหวนะคะ คือสักหน่อยละกัน ไม่หน่อยอะ <laughs> เยอะมาก คิดในใจว่าไม่อยากลงทะเลอีกแล้ว เดี๋ยวไปเอากิ่งคริสตัลก่อน จำไม่ได้ว่าอยู่กล่องไหน กล่องนี้มั้ง อ่า ใช่ใช่นี่ไง หนักกว่าเดิมอีก เดินไม่ได้ นี่ขนาดนั่งบนนกฮูกตัวเองแล้วนะ แบกไม่ไหวจริงๆ ความหวังนี้ นี่เรากำลังจะได้ชุดเกราะของเราแล้วใช่ไหม ไม่ไกลเกินเอื้อม ฝั่งนู้น นี่ไง เอ๊ะ หืม What? เฮ้ย ต้องใส่ด้วยเหรอ ต้องใส่อันเก่าด้วยเหรอ <laughs> ทำไมก่อนหน้านี้ไม่เห็น โอ้ my god ต้องนานแน่เลย โอเค งั้นเราหยุดคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกัน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ค่อยมาหาแปลนอันเก่าก่อน